สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster น้องเดียวผมนะวันนี้ก็มาแคสเกม The Hat Man Shadow Ward นั่นเองหรือเปล่าวะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับคือชื่อเกมมันยังไม่แสดงขึ้นมาในหน้าเมนูนี้เลยกูจำชื่อเกมไม่ค่อยได้ครับผมนะก็เกมนี้มีท่านนึงเขาส่งมาครับผมนะเป็นคนที่ชื่อว่า NKGM ครับเขาส่งเกมนี้มาผ่านใน Steam ผมเป็น gift มาส่งของขวัญมาให้ผมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ส่งเกมนี้มานะก็เป็นเกมแนวสยองขวัญครับผมก็ผมค่อนข้างจะห่างหายจากเกมแนวนี้ไปค่อนข้างจะสักพักเลยครับเกมที่ทำให้สยองจนร้องกรี๊ดได้เอ๊ะไม่ค่อยจะมีนะช่วงนี้เล่นแต่เกมที่มันเบาปัญญาประเทืองประเทืองอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมนะถ้างั้นก็ อย่าให้เสียเวลาเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับว่าเกมที่ทำให้ผมหลอนได้ขนาดไหนนะรู้สึกว่าเกมนี้จะมีฉายาเป็นเกม5บาทด้วยผมไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรทำไมต้องเกม5บาทวะ มันถูกเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะถ้างั้นก็มาลองเล่นดีกว่ามาอยากจะรู้เหมือนกันนะทำให้ผมหลอนได้ก็จะปรบมือให้นะผมเป็นคนที่หลอนยากนะแต่กูก็กรี๊ดมาทับทุกคลิปทุยโอเคมาเล่น คุณต้องการเป็นอะไรพ่อหรือแม่ เฮ้ยโอ้โห ทำไมอ่ะถ้าเล่นกับพ่อแม่แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่มันต่างกันยังไงอ่ะคือเป็นแม่คงจะมีตูดไม่ รู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกม FPS ที่เราจะไม่สามารถมองเห็นตัวละครที่เราเล่นได้ดังนั้นจะเล่นเป็นพ่อหรือแม่ผมคิดว่ามันต่างกันนะ แล้วเป็นแม่แล้วกันไงก็เป็นผู้หญิงไงผมชอบเล่นตัวผู้หญิงมากกว่า โอเค Western Union Union ฝั่งตะวันตก BRK Cleveland เป็นชื่อสถานที่ เราค่อนข้างจะเสียใจที่ต้องบอกว่า ลูกสาวคุณเวอร์จิเนียหายไปอ๋อลูกสาวชื่อเวอร์จิเนียหายไป ไม่มีประโยชน์ที่จะมาที่นี่เพราะว่าเรามี staff ไปตามหาเธอแล้ว ก็แค่คุณก็แค่มาอยู่ในขวางทางเท่านั้นเอง อ๋อก็คือตอนนี้ มีรายงานว่าลูกสาวของเราที่ชื่อเวอร์จิเนียได้หายสาบสูญเรามาที่นี่เพื่อที่จะมาแจ้งความแต่ตอนนี้เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วอะไรอย่างนี้นะโอเค เดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะกระตุกป่ะเดี๋ยวถ้ากระตุกผมต้องไปปรับลงหน่อย ออกจากลิฟต์แล้วเนี่ยออกได้นี่ก็นึกว่าต้องรอลิฟต์ก่อน กระตุกไหม โหกระตุกเว้ยเดี๋ยวปรับคอนออฟปรับเลย setting โอเคครับหลังจากปรับอะไรนิดหน่อยก็คิดว่าน่าจะเล่นได้แล้วไม่กระตุกแล้วไม่กระตุกแล้ว ตัวนิดนึง นะ กด shift วิ่งขึ้นบันไดไปครับก็อย่างที่ ได้ยินมาก็
As if my daughter was missing and I wouldn't come.
อ๋อมันเหมือนกับลูกสาวฉันหายไปแต่ฉันไม่ได้มานะ แล้วไงอ่ะลูกสาวมึงอยู่ไหนไปรู้เหรอระวังพื้นลื่น ตรงนี้มีหนังสือครับผมนะ ผมยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมมันเรียกว่าเกม5บาทวะผมยังสงสัยไม่หายโอ้โหหนังสือ เป็นของสยองหนังสือรูปหน้าคนเฮ้ย กูบอกจะไม่ตกใจนะกูร้องไปแล้วเมื่อกี้ผียังไม่โผล่เลย โอ้โหกดหนังสือปุ๊บแม่งห้องเปลี่ยนเลยกูว่าแล้วห้องโอ้โหตอนแรกไม่มีรูตรงนั้นใช่ไหมครับแม่งมีไม้กระดานมาแล้ว ก็ว่าแล้วหนังสือแม่งไม่น่าไว้ใจ หามึงเงยหนังสือหาอะไรรูปตัวคน มีรูปโอ้โหแล้วเมื่อกี้ยังเช้าอยู่ข้างนอก พอกดปุ๊บแม่งมืดเลยนะ หนังสือเปลี่ยนเวลาได้ ไง
What the?
เกิดอะไร ขึ้น
Where am I?
กูอยู่ไหน
I'm not supposed to be here.
กูไม่ควรอยู่ที่นี่เลยใช่ใช่เสียงแม่งมาเสียงแม่งมา ฮะ ฮะ เอ้า เขาจับวิญญาณคุณเดี๋ยวง่ายๆอย่างนี้เหรอ โห โอเคห้ามให้มันจับใช่ ไหมแล้วกูต้องไปไหนอะ
What the? Where am I? I'm not supposed to be here.
กูน่าจะ ต้องไปที่ แล้วจะรู้ได้ไงมันจะมาวะกูจะหนีมันยังไงเนี่ยกูต้องวิ่ง นี่อ๋อนี่ไงมีไฟฉายแล้วไฟฉายนั้นช่วยกันได้กด I เพื่อดู inventory ตอนนี้เราจะมีกล้องอ๋อมีกล้องเหรอกล้องหรือไฟฉายวะ มันถ่ายอะไรได้ไหมไม่ได้นะเอาไว้ส่องอย่างเดียวโอเคเป็นแค่ไฟฉาย กูมีไฟฉายเว้ยมาดิกูส่องเข้าหน้าผีก็ผีเหอะ แต่บอกตามตรงผีแม่งหน้าตามุ้งมิ้งนะออกแนวน่ารักเลยคุณพลาดอะไรบางอย่างอะคุณพลาดอะไรอะ ขอบคุณที่บอกแล้วกันนะ แล้วกูพลาดอะไรวะ พลาดรูปเหรอ พลาดนี่ เอ้ย ผีมึงหน้าตามุ้งมิ้งจริงครับ ผมก็อยากกลัวนะแต่แม่งกลัวไม่ลง แม่งหน้าตาน่ารักเกิน
What the? Where am I?
หนังสือเหรอหนังสือไม่ได้เอาไปกด J เพื่อดู journal อ่า ฮะ
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow.
กด ไปทางซ้ายเพื่อดูหน้าไปยังไม่มีอะไร น่าจะได้ครบแล้ว5 บาทอ๋อไอเนี่ยเหรอเหรียญ5 อันเนี่ยเหรอคุณพลาดอะไรบางอย่างคุณพลาดอะไรอีกวะ มึงเอ้ยอ๋อนี่กระดาษมีกระดาษอ๋อต้องรวบรวมกระดาษเป็นแผ่นอ๋อต้องรวบรวมกระดาษให้ครบเป็นสมุดเหรออ๋อไอ้สมุดนั้นทำให้กระดาษมันกระจายกระจายไปต้องก็รวบรวมกระดาษให้ครบกูเห็นกูไปแล้ว แต่เอ้ยเก็บนี่เก็บนี่เอ้ยไปได้แล้วโอเคออกได้แล้วแม่งเอ้ย ตามกูมาบอกว่า ไม่มานะ โอเค แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ยกูต้องมาผมต้องไปตามหากระดาษให้ครบเล่มแหละผมว่าแม่งเอ้ยกูเผลอไปเปิดเลยใช่ไหมเพราะว่ากูไปเปิดแล้วกูมันเลยเกิดเรื่องร้ายกูต้องไปรวบรวมมาใหม่ มือแม่งไม่น่าบอลเลยกู ลงมาลงมา นี่เปิดได้วะเดี๋ยวขอสำรวจรอบนอกก่อนแม่งมีเศษกระดาษหนังสือป่ะ ตอนนี้เราอ๋อต้องรวบรวมให้ครบ5 หน้าหรือไงเนี่ยเพราะตอนนี้มันเขียว3 อันแล้ว ต้องรวบรวมครบ5 หน้ามีตุ๊กตาหมีด้วยค่อนข้างน่ารักอยู่เนี่ย ประตูนี้มันเปิดหรือเปล่าตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะเปิดนะ แม่มีโลโก้เกมด้วยนะทำบรรยากาศ บ้านผีสิงนี่เสียเลยครับโลโก้เกมมันขึ้นหลามาเลย จะโฆษณาก็น้อยๆหน่อย โอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเข้าได้แค่ด้านนั้นด้านเดียวโอเคงั้นเราก็เลิกเทไหลรีบไปดีกว่ากูรู้กูวิ่งเลยข้างหลังกูใช่ไหมมึงมาขยืด แม่งเอ้ยแล้วจะออกไง มันค่อนข้างแกร่งมากแล้วทำไงอะ ไม่มีใครอยู่นะโอเค ทำอะไรได้วะเนี่ย กด I inventory ทำใช้มืออะใช้มือแกะไม่ได้อะ เอ้าแล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวผีแม่งกระโดดกัดคอกู อ๋อนี่ไงขวานแหมเดียนที่กูตาดีกด7มา นี่ก็ผ่าสับ มันจะหลุดโอ้โหกระเด็น <laughs> กูนี่ก็โหดจริงสปาร์ตาขวานแม่งเจาะคานี่เอามาไม่ได้ด้วยนะแม่งขวานแม่งเจาะติดเลยกูก็แรงหนักเกิน สลัดผักเอ้ย
Homemaker turned home wrecker.
อะไรนะ Homemaker the fuck is homemaker ไม่รู้ว่าผีแม่งจะมาตอนไหน อะไรวะเนี่ย ซี่โครงอ่ะ เดี๋ยวนั้นเรามาทำคดีลูกเราหายไปเหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับที่ตัวกลุ่มต้องมาเดลซี่โครงจะว่าไปตัวที่ตามกูนี่คือใครวะเป็นปีศาจที่อยู่ในหนังสืออ่ะกูขอโทษแล้วกันที่กูปลดปล่อยมึงแต่กูมาหาลูกกูเคป่ะ เคลียร์นะ ไม่ <laughs> มีเวลาจะมายุ่งกับพวกมึง เออ สลัดเอ้ยมาเล่นเปียโนก็หัดดูจังหวะและเวลาหน่อย เอ๊ะ เสียงอะไรวะเอ๊ะเสียงอะไรทำไมอยู่ๆกับมันตีแม่ง <laughs> เอ๊ะ เสียงดนตรีแม่งโคตรกระตุ้นเลย กูนี่กระสะดุ้งตลอดเลยนะ ตอนนี้สีหน้าใช่ไหมโหกูมาไวมาก กูได้ยินเสียงเดินตึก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 อย่ากูได้ยิน เหลือกระดาษแค่แผ่นเดียวทั้งนั้นนี่ ใช่ไหมตอนนี้4อันแล้วเอ้ยนี่ไงโหกูครบเลยครบแล้วไงต่อวะครบแล้วเนี่ยครบแล้วจบเลย ได้ครบแล้วแล้วไงต่อ เดี๋ยวระวัง ไม่ทันแดกว่ากูวิ่งเลยนะกูวิ่งเลยไม่ทันแดกกูหรอกบอกเลยอย่านานะกูมีแล้วมัน save ยังไงมัน save ได้ป่ะระหว่างเนี้ย โหลด save เกมแล้วมัน save ตรงไหนแล้วก็กูได้ยินเสียงวิ่งเนี่ยกูจะ เฮ้ยได้ยินเสียงวิ่งจริงเนี่ย หรือเสียงหัวใจกูวะน่าจะเป็นเสียงหัวใจกูมากกว่านี่รอยเลือดใคร เอ้ย เอ้ย แม่งมีตัวอื่นด้วยโอ้นี่กูต้องโอ้โหต้องมาเริ่มใหม่ตรงนี้ กูตายกูเล่นตาย กูบอกเลย
What the? Where am I?
กู save ยังไง
I'm not supposed to be here.
บอกกูที เฮ้ย เออตรงหน้ากูเลยสลัดผักเฮ้ย แม่งกูนึกว่ากูได้ครบแล้วเดี๋ยวทำไมกูมาถึงห้องนี้อยู่เลยเดี๋ยว กูจะได้มันมีห้องอื่นก่อนจะมาห้องนี้กูจะรีบไปไหนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวนะห้องมันเปลี่ยนไปป่ะ เอ๊ะตอนแรกเข้ามามันใช่ห้องนี้แน่เหรอวะ จำได้ว่ากูไม่เคยเห็นห้องน้ำนะ <laughs> มันเป็นห้องน้ำแน่ตอนที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เอ้ยเปิดทีไรกูเสียวทุกที ปิดประตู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  กูต้องเปิดทีละห้องเลยใช่ไหมเนี่ย สลัดเอ้ย ทำไมปิดไว้วะใครแม่งขี้ทิ้งไว้วะเนี่ย เปิดดิ แม่งเอ้ยเหลืออีก2ห้องใช่ไหม ปิดมาดิ เหลืออีก2ห้องสุดท้ายครับ มันไม่ห้องนี้ก็ห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนมันไม่ปล่อยให้กูผ่านไปได้ดีหรอกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคห้องสุดท้ายครับห้องแรก แม่งต้องมีอะไรแน่นอน มา ไม่มีอะไรเลย เอาหอกกูก็เปิดทีละอันกูกลัวตั้งนาน สลัดผักหมาซึ่งไม่มีอะไรเลย ไอ้เราจะเปิดทำตูดเลยไม่เคยเห็นมีเหี้ยมเลยไอ้กูได้ยินกูวิ่งแล้ว เปิดไฟฉายดิ เจอกระดาษอยู่ก็เจอกระดาษอยู่ ต้องรู้กระดาษให้ครบแหละแต่แม่งเอ้ย เอ้ยกูเห็นกูวิ่งเลยไม่ได้แดกครับกูบอกเลยไม่ได้แดกอย่าไม่ได้แดกครับกูวิ่งมานี่ออกซ้ายออกขวา ไม่รู้หรอกออกไปไหนแม่งหลงทางอย่างนี้แหละกูว่า ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเฮีย เสียงเฮียอะไรเสียงห้องไหนวะ สัส ที่ไหนแล้วกูเป็นใครเนี่ยโอ้ย มีแมปให้กูก็น่าจะดีกว่านี้เนี่ยนี่กูเดินมึนเลยเนี่ยกูรู้อยู่กูอยู่ที่ไหนกูเป็นใคร กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ห้องน้ำนี่หว่าห้องเดิมไม่ กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง เอ้ยไงไม่ได้แดกครับบอกเลยนะกูไปแล้ว อุ้ยกากเลย อยู่ได้แค่ในห้องเหรอออกมาไม่ได้ว่างั้นเถอะกากไป เอ้ย มึงก็ขยันหล่นจริงไฟ พวกช่างไฟนี่มึงไม่คิดจะทำให้มันดีๆเลยใช่ไหม มีศพด้วย ว้าวโหนั่นไงนั่นไงอย่ากูเห็นแน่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  อย่าครับกูโคตรรอบคอบบอกเลยตอนนี้ เฮ้ย มันยังอยู่เว้ย มึงไปไกลดิเอ้ยทางลงทางใหม่เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยเจอทางใหม่แล้วโอ้โหแล้วมีทางใต้นั่นอีกกูไม่ไปได้ไหมแต่กูคิดว่าคงจะมีอะไรแน่ๆเลยเพราะมันก้มได้ไง ก้มเข้าไปดิ แม่งเอ้ยยิงสยอง กูควรจะก้มมาเนี่ยกูคิดถูกไหมเนี่ย เสียวโว้ยยังโผล่มาในห้องแอร์ มันไม่เจออะไรแล้วอ่ะแล้วห้องแม่งก็โคตรกว้าง กูอยากจะดู map มากเลยห้องไหนที่กูสำรวจไปแล้วบ้างเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Box of Match กล่องไม้ขีดไฟอ่ะ ช่วยกูได้มั้งวะเนี่ย Box of Match เดี๋ยว กดดู Inventory ได้ไหมอ่ะ Inventory ตอนนี้มีกล่องไม้ขีดไฟเบอร์8ใช้ทำอะไรได้วะ ที่ผ่านมายังไม่เคยเจออะไรที่มันต้องใช้ไม้ขีดไฟเลยนะ จุดเผามึงอะไร เลือกไว้เปิดไฟพวกนี้ เปิดเจาะเจาะทำหาอะไรไม่ได้เลย เจอกระดาษอันนึงละเก็บมา ต้องให้ครบไม่รู้กี่หน้าเว้ย เปิดดูกลางทางดีไหมเนาะ เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมาตรงนี้ไม่เคยมา โอ้ยเอ้ยมี หลุมพรางอะ ผ่านไปได้ไหมวะเนี่ย ก็น่าจะผ่านไปได้นะแต่เล็มไว้ เฮ้ยเอา ทุย
We regret to inform you that your daughter Virginia has gone missing.
ไอ้ผมว่าผมพอเดียว
No need to panic, as we have our full staff looking for her.
เนี่ย หายนั่งเดินงง เดินจนจะอ้วก
You would just be in the way.
แล้วเนี่ยยังไม่ได้อะไรเลยนะ
Dr. Henry Hummer, Superintendent of the Kingston Asylum for the Insane.
ผมงงว่ะ save ก็ save ไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าผมขอพักแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับนะถ้าเกิดใครมีวิธีเทคนิคการเล่นอะไรก็บอกผมได้นะว่ามันดู map ยังไงมันหาของยังไงมัน save ยังไงสำคัญเลยคือเนี่ยคือกูไม่ได้ save เลยอ่ะกูเล่นมาตั้งนานแล้วต้องมาเล่นใหม่อย่างนี้ตายห่าครับผมนะก็ครั้งนี้ผมขอพอให้ดีก่อนนะก็ขอขอบคุณคุณ NKGM ที่ส่งเกมให้ผมเล่นมาครับขอบคุณมากครับผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะนิดนึงแล้วกันนะผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเกมแนวนี้เท่าไหร่มันถ้ามันหาแบบไม่มีจุดจบนี่ก็ ผีมันก็หน้าตามุ้งมิ้งจริงเลย <laughs> ครับผมก็เอาเป็นว่า part นี้ขอตัด part นี้เท่านี้ก่อนไว้เจอใหม่ part หน้าผมไม่ก็ caster ตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง